กดก็พวกมึงถ่ายไอ้เหี้ย
มันต้องอยู่ตรงกลาง
อย่าปิดดินี่
ดูอยู่ว่าเอออย่างเงี้ย
ถ่ายแล้ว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 
มุมไหนมุมไหนมุมไหน
หนึ่งสองสามลุย
มุมไหนเนี่ยมุมไหนเนี่ย
นี่ตรงกลางนี่เลย
พูดตรงมองไม่เห็นว่ามุมไหนจริงๆแป๊บนึงไอ้สัตว์ถอดแว่นกับกูตรงรู้มุมไหนวะ
เออโอเค
เออเออโอเค
หนึ่ง เออใครไม่โดดขอให้แม่งแม่งขึ้นคานกับเย็ดเย็ดหญิงก็ไม่สำเร็จเย็ดหญิงก็ไม่แตก
เออ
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 เออหนึ่งสองสาม
ไป
เจ็บจริงว่ะ ขอขอแตกหน่อย ขอหน่อยรองเท้าแตะกูหายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรองเท้าแตะนี่เมียซื้อให้อีกวะเนี่ยไอ้สัตว์ต้องไปงมอีกวะเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แฟนมาแท้โง่พันแท้
เข้าใจความรู้สึกกูยัง
เวลาเมาเราไม่เจ็บหรอกเวลาเมา
นี่ตื่นมาแล้ว
ตามแผน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำอีกเหรอเนี่ย
ตามแผน
นี่ยังแกล้งกูอีกไง
ตามแผนต้องล้มด้วยกันดิ
ไหนยังจะแกล้งกูอีกอ่ะ เอ้ยแต่รู้วัน อ่ะโอเค วันนี้ที่หนึ่ง
อ่าอยู่วิดีโอนะ
อยู่
อ่ะพูดเลยพูดมึงไม่พูดเลยขอ
เออคืออะไรวะ
เอาพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ขอขอขอถามความรู้สึกเลยครับว่าเป็นไงบ้างครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อย
ผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นพรมนุ่มๆที่ผมสามารถทิ้งตัวลงไปได้เลย สนุกมากครับมันเหมือนเป็นเครื่องเล่นที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเพิ่งรู้ว่า bangna มีเครื่องเล่นขนาดนี้ เรานี่จะมาตั้งแต่แรกกันไม่น่าไปเสียเวลาที่ตาหวานเลย
แต่ถ้าคุณรู้คุณต้องตามมาดู จบดิ
จบครับสวัสดีครับ
เหี้ยหนูมึงจะหวัดดีพี่เหี้ยไม่เห็นมึง